2 เทคนิคในการมัดของหลังรถแบบไม่มีปม มันจะง่ายได้ขนาดไหน มันจะมีเทคนิคไหนกันบ้าง ไปชมมาเลยฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมดอนสาระงานช่างเช่นเคยนะครับ มีหลาย ๆ ท่านเนาะขอเข้ามานะครับ ช่วยสอนวิธีในการมัดของหลังรถหน่อย เราจะมีวิธีในการมัดอย่างไร แบบไม่ให้มีปม แกะง่าย ใช้งานง่ายนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยถือโอกาสตรงนี้นะครับ มาแบ่งปันความรู้ในการมัดเชือก หรือว่ามัดของหลังรถนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการนำเสนออยู่ 2 วิธีด้วยกันนะครับ ซึ่ง 2 วิธีนี้เนี่ยเป็น 2 วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ และนิยมใช้กันมากที่สุดนะฮะแบบไม่มีปมแกะง่ายแน่นอน ถ้าชมคลิปนี้เสร็จเนี่ยรับรองว่าทุกท่านเนี่ยทำเป็นแน่นอนนะครับ วิธีแรกของเราจะเป็นวิธีอะไรนั้นไปชมเลยฮะ วิธีแรกของเรานะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยทำการ จับในลักษณะที่เป็นหูกระต่ายแบบนี้นะครับนำมือขวานะครับ ทับลงไป แบบนี้นะครับ จากนั้นฮะนำมือซ้ายนะครับ มาทำการ พันที่หูกระต่ายหนึ่งรอบนะครับ พันที่หูกระต่ายรอบที่2นะครับ เราจะทำการพันเข้าไปข้างในแบบนี้นะครับ เราจะไม่พันออกไปข้างนอกนะครับ พันไปเลยฮะ ดึง ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตได้ว่าจะมีหูกระต่ายอยู่สองข้างด้วยกันนะครับ ก็จะมีเส้นด้านล่างเนาะกับเส้นด้านบนนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยทำการนำไปเชือกที่ยาวๆเนาะ มาทำการคล้องใส่ที่ หูของกระบะรถของเรานะครับ นำไปเชือกยาวๆแบบนี้นะครับ มาทำการ สอดเข้าไปเลยฮะ นี่นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ดึงเลยครับ ของใส่ อันนี้เป็นวิธีแรกของเรานะครับ วิธีที่2ของเรานะครับ ก็ให้ทุกท่านเนี่ยทำการจับเชือก ในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะให้ทุกท่านเนี่ยทำการหมุน หนึ่งรอบก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หมุนอีกครับ รอบที่2หมุนอีกครับหนึ่งรอบ รอบที่3เราจะทำการหมุนอยู่3รอบด้วยกันนะครับ จากนั้นนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับนำมือซ้ายที่เราจับเชือกอยู่เนี่ยมาทำการ สอดลงไปที่รู แบบนี้นะครับ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็นำไปเชือกยาวๆอีกข้างหนึ่งนะครับ มาทำการคล้องใส่ที่ หูท้ายกระบะรถนะครับ แล้วทำการสอดเชือก เข้าไปแบบนี้เลย ดึงครับ มัดเลยฮะ อันนี้ก็เป็นวิธีการมัดวิธีที่2นะครับ แกะนะครับ แกะออก นี่นะครับ วิธีการมัด วิธีที่2นะครับ และก็วิธีการแกะนะครับ สังเกตได้ว่าทั้ง2วิธีนี้เนี่ย จะมีวิธีในการมัดที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือตอนเราแกะเนี่ยมันจะแกะง่ายนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการมัดตายตัวนะครับสำหรับท่านไหนเนาะที่ชมแล้วนะครับ วิธีที่1ง่าย วิธีที่2ง่ายนะครับ ก็เลือกใช้กันเอานะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครถนัดวิธีไหนนั่นเองนะครับโอเคนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการมัดเชือกหรือว่ามัดของหลังรถนะครับ2วิธีด้วยกันนะครับ ใครที่ถนัดวิธีไหนก็เลือกใช้งานกันได้นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ โอเคครับ แล้วเราเจอกันใน EP ถัดไปครับผม